อย่างคนจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ยพระองค์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรมมีมหากรรมมวิพังยานในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดพระองค์บอกเลยว่าเธอต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความขับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏนะ นี่จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักจะมีทรัพย์มากทำอย่างไรพระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูกล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปมไฟแก่สมณนะหรือพรามนะจะสูงสักทำอย่างไรเช่นละความตรณี น่าจะได้เกติศักกันใหญ่